สวัสดีครับพบกับช่องของสุดเดชนะฮะวันนี้เนื่องจากมีน้องๆสอบถามเข้ามานะฮะเกี่ยวกับการ อัดเสียงของกีตาร์เข้าไปในคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าหลายท่านอาจจะมี Audio Interface ที่แตกต่างกันนะฮะ Audio Interface ก็หน้าตามีความแตกต่างกันมีเอ่อเขาเรียกว่าสเปคที่แตกต่างกัน แล้วก็ มี driver ถ้าเป็นงานจีนก็อาจจะหา driver ยากหน่อยนะฮะ มันก็ต้องมีการแก้ไขหรืออะไรประมาณนี้ผมไม่ทราบว่าน้องใช้ Audio Interface รุ่นอะไรหรือยังไง แต่ถ้าบอกว่าเป็นงานแบรนด์ที่ค่อนข้างดังเหมือนอย่างเงี้ย Alesis อย่างเงี้ยเขาไม่มี driver ของตัวเอง แต่ว่า เขาทำงานได้ดีเหมือนกันนะ มันมีหลายหลายหลายยี่ห้อที่เขาอยู่ในวงการนานๆ ที่ไม่ใช่งานจีนแบบว่าแบรนด์จีนจ๋าเลยอะแบบนั้นอะพวกนี้ก็จะต่อติดได้ง่ายเหมือนกันนะฮะอย่างนี้ เหมือนเช่นตัวนี้อันนี้ผมตั้งแต่รุ่นแรกๆของผมที่ผมใช้เนี่ย ตัวนี้มันเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อยู่รุ่นเก่าอยู่นะ แต่ว่า เสียบปั๊บมันก็เป็น plug and play นะ ส่วนใหญ่ก็ audio interface ส่วนใหญ่ก็จะเป็น plug and play คำว่า plug and play ก็คือเสียบปั๊บมันติดเลย มันก็จะไปเจออยู่ที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์ก็จะทำหน้าที่เป็น sound card นั่นเองนะฮะ sound card แทน sound card ในคอมพิวเตอร์นะฮะ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นของตัวนี้ที่เราเสียบนะ ตัวหน้าตาที่เราจะใช้งานมันก็จะมีความแตกต่างอย่างที่บอกฮะ ตัวชุดที่เราจะใช้เนี่ย เราเข้าใจคำว่า input output เนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะฮะ input ก็คือเอาอะไรที่เสียบเข้าไป เช่นเราจะอัดกีตาร์แล้วก็เสียบกีตาร์เข้าไปที่ input นะฮะ มันอื่นๆ เครื่องดนตรีอื่นๆอะไรก็ได้เหมือนกัน เบสเบิร์ดอะไรเหมือนกันแบบนี้ input ส่วน output output มันก็จะมีการออกไปที่ลำโพง หรือว่าออกไปที่หูฟัง หรือว่าออกไปที่เครื่องเสียง หรือประมาณนั้น มันนี่มาแล้วแต่รุ่นแต่ละที่เขามีมาให้นะฮะว่ามันจะ support มากแค่ไหน ว่าจะเสียบออกไปได้มากมายขนาดไหน อย่างนี้ เขียนว่า main out main out เนี่ย line main out แบบนี้ มันสามารถออกไปที่เครื่องขยายเสียงเครื่องใหญ่ หรือว่าเป็นลำโพง studio monitor แบบนี้นะแบบนี้ที่ผมใช้อยู่เป็น M Audio นะฮะก็ M Audio ก็จะมีขั้วที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเขามีข้างในเป็นขั้วแบบ ด้านหลังของเขานะ Input ที่เขารับก็คือ สายที่เขารองรับนั่นแหละ มันก็จะออกเป็น mono ส่วนใหญ่ก็คือข้างละ mono นะแบบนี้ก็คือขีดเดียวนะ mono เราก็ใช้ main out ไปเนี้ย ใช้ไปต่อเข้าข้างหลังของเครื่อง โบ studio monitor ได้นะ เนื่องจากตัว Audio Interface มันคือ preamp นะฮะ คือวงจรขยายเบื้องต้น ตัวนี้จะไม่มีวงจรขยายที่สามารถที่จะขยายเสียงลำโพงได้นะฮะลำโพงแบบ ที่เราจะฟังเสียงเนี่ยต้องเป็นลำโพง Active นะฮะอย่างที่บอกหลายคนบอกว่าลำโพง Active คืออะไรลำโพง Active คือลำโพงที่มีวงจรขยายสัญญาณคือ Power Amp นั่นเองนะฮะก็จะเป็นทำให้เราได้ยินเสียงมันดังที่สุดนั่นเอง ตัวนี้มันก็จะ ถ้าเราไม่ต่อลำโพง เราก็สามารถต่อหูฟังได้ เพราะว่าเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าขยายสัญญาณหูฟังให้นะ มันก็ฟังหูฟังใช้งานได้เช่นกัน ถ้ายังไม่มีเงินมีงบซื้อลำโพง studio monitor อะไรก็แล้วแต่นะ ก็มีอยู่แค่นี้จริงๆแล้วนะ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะอย่างนี้ดัง Neva Uno เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูแล้วกันนะฮะ มันก็จะมีขั้วสายที่แตกต่างกันนั่นแหละของการที่เราจะเสียบใช้งานแต่หลักๆหน้าตา เบื้องต้นที่เขาขั้วของเขาที่มี Input เห็นไหมฮะ Input ก็คือ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้นะฮะ เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่เป็น mono ด้วยนะฮะตัวนี้เป็นขั้วของ เอ็กซ์ แอล อาร์ เช่นกันนะเห็นไหมรูปแบบมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนี่แบบนี้เห็นไหมฮะ เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ตัวกลมๆเนี่ย เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้คือ mono ใช่ไหมฮะอันนี้เช่นกันเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ วงกลมแบบนี้แล้วก็เป็น mono ด้วยนะฮะสามารถเสียบสาย mono เข้าไปได้แล้วก็เสียบตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เข้าไปได้ขั้ว เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้ที่เป็นขั้วของไมโครโฟนนั่นเองนะถ้าเป็นขั้วอื่นๆ mono เหมือนกันไม่มีปัญหาแต่จริงๆตัวนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ถ้าเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้นะรุ่นใหม่ๆแบบนี้สามารถเสียบ mono ได้ด้วยนะสองอย่างเลยนี่ ใช้ได้เหมือนกันเหมือนกับ ช่องนี้นะช่องนี้เป็น mono แบบนี้นะเราจะเสียบกีตาร์เข้าช่องหนึ่งหรือช่องสองก็ได้เนื่องจากมันมี Input สองช่องอันนี้ยกตัวอย่างของ Neva Uno นะฮะ Input นะคำว่า Input มีอยู่สองช่องก็เขียนว่า gain หนึ่ง gain สองแบบนี้นะ gain หนึ่ง gain สองเราเลือกเข้าช่องไหนก็ได้ นะฮะ แล้วก็ตัว Output ของตัวนี้ เช่นกันมันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะออก phone ได้ออกช่องหูฟังที่เราจะใส่หูฟังฟังเสียงโดยที่เราไม่มีลำโพง studio monitor นะหรือลำโพงที่เป็นลำโพง active ลำโพงขยายนะตัวนี้มีอยู่แค่นี้นะเป็น port แบบ ช่อง เอ วี ทั่วไปเหมือนกับ V Audio นะฮะขาวแดงนะมันก็ต้องหาสายที่เป็นขาวแดงแบบนี้อันนี้มันไกลไปนิดนึงอ่าได้อยู่นะแบบนี้เห็นไหมฮะเนื่องจากตัวนี้ขั้ว output มันเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ มันต้องใช้ขาวแดงนะอันนี้สำหรับไปต่อ เข้าเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้เป็นลำโพง Studio Monitor ถ้าเราใช้ Studio Monitor ก็เสียงมันจะ ดีกว่าที่เราใช้ลำโพงบ้านหรือใช้ลำโพงทั่วๆไปนะฮะลำโพงอื่นมันก็จะไม่ได้ support ด้านเสียงที่เรา จะมาทำเพลงประมาณนั้นนะมันก็นะถ้าหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันก็ฟังเพลงได้พี่ทำไมมันถึงฟังเสียงพวกเครื่องดนตรีไม่ได้เนื่องจากตอนที่เราบันทึกเสียงเนี่ย ความถี่ที่เราได้ในการบันทึกเสียงมันไม่เหมือนกันกับตอนที่เขา mixing มาแล้วนะฮะถ้าเรา mixing มาแล้วที่เราฟังเพลงทั่วๆไปเอ๊ะมันก็ฟังดีนี่ฟังเบสก็มีอะไรก็มีเยอะแยะแต่ตอนอัดเสียงไม่เหมือนกันนะฮะความถี่เสียงไม่เหมือนกันนั่นก็คือเขาถูกบีบอัดมาเรียบร้อยแล้ว ที่เราฟังเราจะรู้ว่าอันนี้เบสอันนี้กีตาร์มันแยกชัดเจนได้แต่ถ้าเราเป็นลำโพง สำหรับงาน studio monitor โดยตรงเนี่ยมันก็จะแยกแบบนั้นให้เรานั่นเองนะฮะทำให้เรายินเสียงพวกนั้นชัดเจนมากขึ้นกว่าลำโพงทั่วๆไปนะฮะที่เราไว้ฟังเพลงนะความแตกต่างก็อยู่แค่นี้นะอันนี้คือ output ใช่ไหมฮะมีลายเดียวที่เป็นแบบนี้ไม่มีช่อง mono ให้นะฮะก็คือไม่เหมือนตัวนี้ที่เป็น output ที่เป็น mono ถูกไหมฮะนี่ แตกต่างกันแค่นี้แหละที่สายเสียบอันนี้เป็น mono ถูกไหมเราสายแจ็ค mono เนี่ย monitor out นะ monitor out เสียบแจ็ค mono ไป อันนี้เป็นขั้วแบบนี้ก็ต้องหาสายแบบนี้เพื่อไปเสียบเข้ากับอุปกรณ์ที่เราจะฟังเสียงนั่นเองทั่วๆไปทั้งหมดนะ แล้วก็ตัวนี้ที่เข้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็น แบบ ยู เอส บี-C แล้วนะฮะก็คือใช้สาย ยู เอส บี-C นั่นแหละ ที่เขาให้มาจากเครื่อง เนื่องจากอย่างที่บอกฮะตัว Audio Interface เนี่ยมันก็จะมีงานที่เป็น งานคุณภาพอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่างานคุณภาพ งานจีน งานคุณภาพทั่วๆไป มันก็ มี driver ของตัวเอง และก็ไม่มี driver ของตัวเอง ตอนนี้ถึงเสียบเข้าไปก็เป็น plug and play เหมือนกัน เสียบเข้าไปสามารถใช้งานได้เลย แต่เวลาเราจะใช้กับงานที่เป็น sample rate สูงๆ มันจะมีความหน่วง มีความแบบ มีปัญหาจุกจิก อาจจะไม่เจอนู่นนี่นั่นในโปรแกรมหลาย ๆ ตัว เพราะเนื่องจากเขาต้องการซอฟต์แวร์เข้ามาเพื่อจะช่วยให้เราใช้งานให้มันได้เต็มประสิทธิภาพของตัวมันนั่นเองนะ เหมือนอย่าง Neva Uno เขาก็จะมี เอ่อ driver ของเขานะฮะ ถ้าอยากรู้ว่า ตัวนั้นใช้ driver อะไร ง่ายๆฮะ ก็คือหลักๆแล้วอ่านคู่มือก่อน <laughs> หลักๆแล้วอ่านคู่มือก่อนเนาะ จะจะได้ไปถูกทางนะ อย่างอย่างพวก Alesis พวกอะไรเนี่ย มันมีคู่มือให้ แต่พูดถึง Audio Interface ของเขาไม่ได้มี driver นะของตัวเอง มันจะเป็น plug and play เหมือนกัน เสียบปั๊บก็คือใช้ได้เลย แล้วก็ค่อยไปแก้เอาในเบื้องของ เอส ไอ โอ for all หรืออะไรเข้ามาช่วยนั่นเอง ของเขาจะมีแบบนั้น แต่ละเครื่องก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้แหละ เรื่องความละเอียดของเสียง เรื่องอะไรที่เขาทำมาซอฟต์แวร์ของเขาแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้ผมเสียบ Neva Uno ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเรามา capture หน้าจอไปด้วย มาแป๊บหนึ่ง โอเค เข้ามานะฮะ เมื่อผมเสียบตัว Audio Interface เข้า ยู เอส บี ถูกไหมฮะ เข้า ยู เอส บี คอมพิวเตอร์แล้ว มันก็จะต้องขึ้นมาในตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เป็น ผมเปิดเสียงไปด้วยนะเห็นไหมมันชื่อเป็นชื่อของมัน เนื่องจากมันมี driver ของตัวเองนะ ผมขยับกล้องนิดนึงนะ อ่ะแต่ว่าแคปหน้าจะเจอหน้าจออยู่แล้วนะ ได้ยินอยู่แล้ว อ่าเนี่ยเราวิธีการเช็คเราก็เช็คได้แค่นี้นะฮะว่าเสียงสัญญาณของมันเข้าแล้วหรือยังนะฮะ ปกติแล้วเสียบปั๊บมันก็จะต้องขึ้นมาเป็นแทนตัวลำโพงก็คือแทน sound card ของเรานั่นแหละ sound card ของเราอยู่ข้างในนี้ไม่จำเป็น เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มันอย่างตัวของ onboard ก็ชื่อเรียกว่า Realtek หรืออะไรประมาณนั้นที่เรียกว่ามีตัว เอ่อที่เป็น การ์ดเสียงหรือหูฟังหรืออะไรต่างๆ ที่มันสามารถเชื่อมต่อใน onboard อยู่มันก็จะขึ้นหมดแหละ แต่ว่า ต้องรู้ว่าเครื่องของเราคือชื่ออะไรนั่นเองนะฮะ อย่างนี้ Neva Uno ใช่ไหม อี เอส ไอ Neva Uno อ่า อ่าขึ้นแบบนี้มีเสียงเรียบร้อยแปลว่าใช้งานได้แล้วนะ แต่ถ้าแบบใครไม่รู้ว่า เอ๊ะ ผมต้องไปหา driver ที่ไหนพิมพ์เอาเลยนะ พิมพ์เอาเลยเหมือนเช่นของ อี เอส ไอ อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะติดสาย ผมก็พิมพ์ว่า อี เอส ไอ รุ่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีของมันนะมันจะขึ้นเลยนะฮะ E S I Neva Uno นะฮะ driver นี่มันขึ้นแบบนี้เลยพิมพ์แบบนี้เลยนะฮะถ้ามีเว็บไซต์ของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้สามารถที่จะ รองรับอุปกรณ์ได้จริงทุกๆอย่างนะ sample rate อะไรที่เขาเขียนไว้แบบนี้เขามี driver ของตัวเองนะ ะกดว่าดาวน์โหลด นี่เห็นไหมฮะก็จะมี driver ของเขาเห็นไหมฮะเราก็เลือก ยู เอส บี interface เป็นชื่อ Neva Uno นะ โอ เอส ที่เราใช้คืออะไร Windows หรือ Mac ประมาณนั้นนะ ตัวนี้ก็คือดาวน์โหลดเห็นไหมฮะเขาชื่อเขาเขียนอยู่แล้ว Driver Control Panel นั่นเองเห็นไหมสำหรับรองรองรับ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะฮะเครื่อง Mac เครื่องอะไรแบบนี้ แต่ถ้าบอกว่าเก่ากว่านี้ใครยังใช้ Windows เก้า อยู่อันนี้ไม่แน่ใจนะ Windows เก้า ที่ Windows ที่ต่ำกว่านี้นะ อาจจะ ต้องต้องสอบถามเขานะฮะต้องเนี่ยเขาเราสามารถที่จะ connect ไปทาง ร้านเขาได้หรือว่าเป็น เจ้าของเว็บไซต์ประมาณนี้เขาติดต่อได้ support ให้เราได้นะ contact technician แบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวนะฮะใช้ภาษาอังกฤษเราก็ใช้ตัวแปล <laughs> ถ้าถ้าเราใช้นอกเหนือจากนี้นะ แล้วเขาก็จะแนะนำเราก็จะง่ายกว่านะฮะผมใช้ Windows สิบ อยู่แล้ว Windows สิบเอ็ด อยู่แล้วไม่มีปัญหาเสียบแล้วใช้ได้เลย โหลดมาเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นไฟล์ที่เราติดตั้งทั่วไปนั่นเองนะฮะ ลองโหลดให้ดูก็ได้นะฮะ สำหรับ Neva Uno นะ รุ่นอื่นๆ ก็จะมีการโหลดที่แตกต่างกันไปหน้าเว็บก็จะแตกต่างกันออกไปนะ มันไม่ได้จะเหมือนกันทั้งหมด อันนี้อ่าโหลดแล้วเป็นไฟล์ zip ใช่ไหมฮะ ไฟล์ zip ทั่วไปเราก็ต้องใช้ตัวโปรแกรมเปิด อันนี้บอกนะสำหรับน้องมือใหม่โดยตรงนะฮะที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้ใช้คอมพิวเตอร์มากมายเท่าไหร่จะ เอ๊ะแล้วมันได้ไฟล์แบบนี้จะทำอย่างไรถ้ามันเปิดไฟล์ไม่ได้ นะถ้าเขาลงไฟล์มาเป็นแบบ ไฟล์ zip อย่างเงี้ยไฟล์ zip หรือว่า WinRAR นะฮะเราก็ต้องมีโปรแกรมที่สำหรับเปิด zip ไฟล์นั่นเอง อันนี้คือผมลงไปแล้วนะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือ double click แล้วก็ขึ้นมาเลย มันก็จะทำงานเลยเห็นไหมฮะ มันก็กด yes นะก็กด install แล้วก็ next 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 ไปจนจบนั่นเอง มีอยู่แค่นี้คือผมไม่ลงแล้วนะ เพราะว่าลงแล้วผมจะต้องมาแก้ใหม่นะฮะ ประมาณนั้น ก็วิธีการติดตั้งมีอยู่แค่นี้นะฮะสำหรับตัวโปรแกรมที่เอาไว้แตกไฟล์ มันก็ชื่อว่า WinRAR แบบนี้ เราก็พิมพ์ว่า WinRAR เลยก็ได้นะฮะสำหรับแตกไฟล์ อันนี้ก็จะแตกได้หมดแหละ ที่เขาใช้อยู่ แต่เห็นตอนนี้บอกว่า Windows รุ่นใหม่ Windows สิบเอ็ดอะสามารถแตกไฟล์ WinRAR ได้แล้วนะฮะไม่ต้องไปโหลด WinRAR แล้วนะ มันแตกไฟล์ได้เองนะฮะสำหรับ Windows สิบเอ็ด ก็ support เห็นไหมฮะ กดเข้า WinRAR แล้วก็ดาวน์โหลด last version ได้เลยนะฮะแบบนี้คือเขาให้โหลดฟรีนั่นแหละ เราก็เลือก Windows ของเราเป็นแบบไหน เป็นภาษาอังกฤษอะไรก็แล้วแต่นะฮะโหลดได้เลย อันนี้เห็นไหม Italiano มันก็เป็นภาษาของแต่ละประเทศนะที่เขาทำไว้ support นั่นเอง มี Arabic มี Chinese มี English อะไรแบบนี้นะ แล้วแต่เรานะ เรียบร้อย ทีนี้ พอเราจะมาอัดเสียงจริงๆแล้ว อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีอยู่แค่นี้ Audio Interface ต่อลำโพงจบเลย เราจะออกหูฟังก็ได้ เสียบหูฟังฟังก็ได้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องใช้ลำโพง Studio Monitor ทั้งสองตัว เพื่อจะได้ยินเสียง โปรแกรมหลักทั่วๆไปที่เราจะใช้ในการอัดเสียงได้ เนื่องจากถ้าบอกว่า ถ้าเรามีเอฟเฟกต์ภายนอกอยู่นะเหมือนเอฟเฟกต์ที่เราจะต่อผมมีเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งมาต่อ output เพื่อจะเอาเสียงมันอะไม่มีปัญหานะฮะเราจะเสียบอัดกับโปรแกรมอะไรก็ได้ที่โปรแกรมอัดเสียงหรือโปรแกรมตัดต่อ วิดีโอทั่วไปได้เลย เนื่องจากเราจะใช้เสียงจากเอฟเฟกต์ภายนอกถูกไหมฮะ แต่ถ้าบอกว่า ใส่เอฟเฟกต์ภายนอกแล้วต่อเข้าหัวตรงเลยเนี่ย มันมี สองขั้วใช่ไหม mix หนึ่ง mix สองก็ ออก output จาก ตัวเอฟเฟกต์ของเรา Line แอล อาร์ มาเข้านี้เป็น mono นะฮะ เข้า หนึ่ง ช่องเข้า สอง ช่องจบ แล้วก็อัดอัดเสียงได้โดยใช้พวกเนี่ย Vegas Sony Vegas หรืออะไรแบบนี้ หรือว่าเป็นโปรแกรม Adobe Premiere อะไรอย่างเงี้ย Adobe Audition อะไร หรือเป็น DaVinci อะไรเงี้ยอัดได้ เพราะมันอัดเสียงได้ด้วยนะ เป็นแบบนั้นสามารถอัดแล้วก็ใช้เสียงจากภายนอกได้เลย แต่ถ้าบอกว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์ภายนอก เอ้ยเอฟเฟกต์ในคอมพิวเตอร์ที่เป็น วี เอส ที ทั่วไปเช่น Bias หรือแอมต่างๆ ที่จำลองแอมจำลองเสียงต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนอ่า Godzilla หรืออย่างนี้ พวกนี้ก็ต้องมีโปรแกรมหลักที่เราจะใช้งาน เช่นคือที่เขาเรียกกันว่า ดอ เอส เนี่ยนะครับ ดี เอ ดับเบิลยู นะฮะคือโปรแกรมหลักที่ เอาไว้ในการบันทึกเสียงของการทำเพลงนะฮะพวกนี้ก็จะเป็น Cubase มี Sonar มี Fruity Loops มีเครื่อง Mac ก็จะเป็น Logic เป็น โอ้เยอะแยะมากมาย มีอะไรนะ ชื่ออะไรอีกอะผมจำชื่อไม่ได้ มันจะเป็นโปรแกรมหลักแบบพวกนั้นนะฮะถ้าบอกเรามี Cubase อยู่ ก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมานั่นเอง นะฮะ ผมจะทำแบบให้มันสั้นเลย อัดเสียงให้ดูคร่าวๆให้น้องบอกเรื่องกีตาร์จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เฉพาะกีตาร์นะ อย่างอื่นก็ทำแบบนี้แหละ <laughs> เหมือนกันหมดนะฮะ ก็คือถ้าเราจะใช้เอฟเฟกต์ภายในคอมพิวเตอร์ ก็ทำโดยแบบนี้นะฮะ กีตาร์ก็สายกีตาร์แจ็คเหมือนเราเสียบเข้าตู้แอมเลย เราก็เสียบกีตาร์ตัวหนึ่งใช่ไหมเข้ากีตาร์นะฮะเนี่ยก็เสียบแจ็คกีตาร์เข้าไป เปิดอีกสายหนึ่งมันเป็น mono อยู่แล้วนี่คือมันก็คือสายแจ็คกีตาร์ธรรมดานี่แหละนะฮะ อ้าว เนี่ย mono เข้าไปช่องใดช่องหนึ่งของ ที่เราจะอัดเสียงอ่าตัวนี้ที่อย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้ว่า Uno มันมีหัวที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แต่ว่าเสียบ mono ได้เสียบไปเลยนะช่องที่หนึ่งผมเสียบ แล้วก็ไม่ต้องไปเปิดไฟ Phantom Power อะไรนะ มันไม่ได้ใช้ มันใช้เฉพาะไมโครโฟนเท่านั้นอ่าผมเข้าไปที่ Empty นะฮะ เห็นไหมฮะพอเสียบแล้วทุกอย่างถ้าทำงานได้แล้ว ลง driver เสร็จแล้วมันก็จะเข้าเลยเห็นไหมสัญญาณเข้าที่หน้าจอเรียบร้อยมีสัญญาณเกิดขึ้น ถ้าบอกว่าของใครยังไม่เข้าเข้าไปที่ Studio Setup มันก็จะเป็นเหมือนกัน ในทุกโปรแกรมแหละที่ต้องเข้ามาเซตดูก่อนนะว่ามันรองรับ Audio Interface ของเราแล้วหรือยังนะ ถ้าบอกนี้เข้ามาเสร็จปั๊บเห็นไหมตัวตัวนี้มันจะขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเป็น driver ของเขาจะมีแบบนี้นะฮะ นี้ เอ เอส ไอ โอ Neva Uno มีชื่อของเขาเอง เพราะว่าเขามี driver ของตัวเองแบบนี้ทำงานง่ายนะฮะ แต่ถ้าบอกเป็นงานจีนทั่วไปเนี่ย มันจะไม่มีจะไม่ขึ้น ไม่มี driver ของตัวเองอย่างนั้นก็จะยากนิดหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะต้องหาวิธีการเล่นร่วมกันกับ เอ เอส ไอ โอ for All อาจจะใช้ไม่ได้ เล่นกับ Fruity Loops อาจจะใช้ไม่ได้ อันนี้แล้วแต่เจอหน้างานอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะอันนี้เอฟเฟกต์ จี เอ็กซ์ ร้อยของผม Boss แอล อี ยี่สิบห้า ก็ยังได้เห็นไหมฮะ แล้วก็มี Yamaha Steinberg นะตอนนี้เราใช้ Neva Uno อยู่นะ เราต้องเลือกเป็น Neva Uno นะ แบบนี้นะฮะ ทุกอย่างต้อง Active เหมือนกันนะฮะ Input Active สอง ช่อง Input หนึ่ง Input สอง นะฮะ แอล อาร์ นั่นเอง Output ก็ต้องมี แอล อาร์ เช่นกันที่ Active เห็นไหมฮะคำว่า Active กับ Inactive เราต้องดูกันที่ Active อย่างเดียว ส่วน Control Panel ที่เราจะสามารถที่จะ set sample rate ได้นะฮะ ว่าเราต้องการอัดที่ความถี่เสียง sample rate เท่าไหร่นะฮะในนี้มาลองรับไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แต่จริงๆ ผมมาใช้ประมาณ สี่สิบแปด นะ ไม่มีปัญหานะฮะ ถ้าเขาเซตมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปเซตอะไรตรงนี้ได้เลยนะฮะโอเคไป จากนั้นถ้าบอกว่าเราจะใช้เอฟเฟกในคอมพิวเตอร์ ที่เรามีเป็นพวก วี เอส ที ต่างๆ ที่เป็น Amplitude หรืออะไรแล้วแต่นะ เราต้องสร้าง track audio ขึ้นมา เนื่องจากมันก็มีเหมือนเราใช้เอฟเฟกจากข้างนอกเข้าไปแหละ แต่เอฟเฟกมันอยู่ในเครื่องถูกไหมอ่าเรากด audio เข้าไปตอนนี้เราเสียบ อยู่ช่องไหนช่องหนึ่งนะผมเสียบอยู่ช่องหนึ่งนะ เราก็ต้องเลือก Input ที่เป็นช่องหนึ่งเช่นกันนะฮะมันมี หนึ่ง สอง ให้เราเลือกนะฮะ ถ้าเรามาเซตแบบนี้โปรแกรมมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราเลือกได้ว่าเราจะอัดช่องหนึ่งหรือช่องสอง อันนี้ผมเลือกช่องหนึ่งนะฮะ แบบนี้เอาไว้แบบนี้ ก็เป็น mono เนื่องจากเราจะเป็น mono อยู่แล้ว เราก็เขียนว่ากีตาร์ได้เลยแบบนี้ อ่า add เข้าไปเสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นด้านนี้ insert โปรแกรมแต่ละโปรแกรมอาจจะแตกต่างกันคำว่า insert อะไรแต่คล้ายๆแหละนะครับ insert เข้า effect เข้าไปนะฮะ effect ที่เรามีอยู่เนี่ยผมมี Neural ดี เอส พี ผมมาใช้ Neural ดี เอส พี เข้าไปใช่ไหมฮะ เป็นเอฟเฟกเสริมมันจะเป็นเอฟเฟกกีตาร์เรียบร้อยนี่แบบนี้ อย่างตัว Cubase ถ้าเราจะใช้งานเราต้องเปิดคำว่า monitor เพื่อจะฟังเสียงกันไม่งั้นมันจะไม่ได้ยินเสียง เห็นไหม เสียงไม่มี เราต้องกดคำว่า monitor ขึ้นมาเพื่อจะฟังเสียงมัน อุ้ยดังเกินอ่ะแบบนี้นะ เห็นไหมฮะเปิดมอนิเตอร์เราก็ได้ยินเสียงกีตาร์ที่เราเล่นแล้วกับพร้อมกับเอฟเฟกต์ แบบนี้เลย อ่ะจบแล้วนี่เราได้เสียงเอฟเฟกต์เข้ามาแล้ว จากนั้นปิดไปได้เลย ถ้าเราชอบใจที่ตรงนี้ผมก็จะบอกคร่าวๆไป เปิดมอนิเตอร์เล่นไปด้วยนะฮะ แล้วกดอัดเสียงได้เลย แค่นี้เองนะฮะ ไป อ่าเราได้แล้วเห็นไหมฮะ track ที่เราอัดเสียงเปิดฟังดูได้เลยแล้วก็ต้องอย่าลืมปิดมอนิเตอร์นะฮะเพื่อจะฟังเสียง เสร็จแค่นี้เอง อ่าเห็นไหมฮะได้แล้ว เราอยากจะอัดเสียงเพิ่มไปอีกจากลายนี้อ่า ก็เพิ่มไปอีกเราเสียบช่องหนึ่งอยู่เราก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ input หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะจากนั้นเราก็ใช้เอฟเฟกต์ตัวอื่นก็ได้นะฮะที่หรือว่าจะใช้เอฟเฟกต์เหมือนเหมือนกันรุ่นเดียวกันอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนเสียงไป ได้หมดนะฮะ อ่าแบบนี้ผมเลือกอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็เปิดมอนิเตอร์ไว้เช่นกันนี่ อ่าผมจะอัดแบบนี้อ่าคร่าวๆให้เห็นนะตัวนั้นก็ถ้าเราไม่อยากฟังเสียงตัวนี้เราก็ mute ไปอ่าแต่ถ้าบอกว่าเราจะฟังพร้อมกันอัดเสียงไปพร้อมกันก็แบบนี้เลย อ่ะแบบนี้เห็นไหมฮะคร่าวๆได้เลย ปิดมอนิเตอร์เพื่อจะฟังเสียงอันนี้ผมไม่ได้ทำมาเป็น guideline อะไรนะเดี๋ยวฟัง เห็นไหมฮะเสียงมันเป็น clean ที่อัดไป ก็แค่นี้เอง จบเลยถ้าบอกว่าเราชอบแล้วอัดเสียงเราปกติแล้วเอาไปใส่รวมกับ อะไรก็แล้วแต่นะฮะอยากอัดกี่ไลน์ก็แล้วแต่เราก็ จัดการกับ ไฟล์เสียงแบบนี้นะฮะก็คือ output ออกไปได้เลยนะฮะแบบนี้นะฮะ export export ไฟล์ไปได้เลยผมจะ export แบบนี้จาก Cubase เรื่อง sample rate ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราอัดอยู่ที่ สี่สิบแปด เราจะออกที่ สี่สิบแปด ก็ได้แต่ผมชอบออกที่มันสูงสุดให้เป็นไฟล์สูงสุดเพื่อจะได้เอามาทำอย่างอื่นได้เยอะมากกว่านะฮะกดแค่นี้เปลี่ยนชื่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะ หรือว่าจะเซฟไว้ที่อื่นก็แล้วแต่ได้หมดนะแบบนี้เป็นไฟล์ WAV ที่ผมจะทำส่วนใหญ่จะชื่อเป็นไฟล์ WAV มากกว่าที่จะเป็นไฟล์อื่นนะฮะเสร็จแล้วก็ export ได้เลย อันนี้ผม mute ตัวไว้ตัวหนึ่งนะมันจะได้ยินแต่เฉพาะเสียง clean แบบนี้ที่อัดไป ง่ายๆเองฮะ จะมีเฉพาะเสียง clean เพราะว่าเราผม mute เสียงตัวนั้นไว้นะฮะ เห็นไหมฮะผม mute เสียงตัวนั้นไปนะถ้าเกิดบอกว่าเราจะเอาสองอันพร้อมกัน แป๊บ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  เดี๋ยวจบทีเดียว อ่ะเอาเสียงอันเราผมเอา mute ออกแล้วก็ export ไปเลยนะฮะแบบนี้ ทับไปเลย overwrite ไป อ่าแบบนี้นะฮะจบมันก็จะเป็นเสียงสองอันอยู่ในอันเดียวกัน แค่นี้เองฮะ อ่ามันก็มีอยู่แค่นี้เพราะว่าทำสั้นมากนะโอเคคิดว่าน่าจะพอเข้าใจสำหรับน้องที่สอบถามเข้ามานะฮะ ว่า อัดเสียง กีตาร์อย่างไรอันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วล่ะมันมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วฮะอ่าน้องชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บ อ่าเดี๋ยวผมต้องไปรับลูกแล้ว อ่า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 แป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้นะครับน้อง user นี้นะโอเค ผมก็บอกไว้ทำให้คร่าวๆนะโอเคพี่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะฮะคลิปนี้ก็นี่แหละแค่นี้แหละทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าทำเช่นไรง่ายๆแบบนี้นะครับพี่ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ